เห็นปะ กระสูบกัดกระดี่
ไอ้ที่เอ้ยเบ็ดพันไอ้กระดอ
โหดจังวะ
ฮะ มันเป็นถนนเหรอ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ผมกลัวติดข่ายไงตอนแรกอะผมจะตีอยู่แล้ว
เฮ้ย อะไรมันตอดวะ
โกลม
ทำไมกัดขึ้นมาพี่แดงงงนะเนี่ย เหยียบบ้านๆเนี่ย
ใช่ตีตรงถนนนะ ผมว่ากลัวติดข่ายแต่กี้ถ้าผมไม่ตีก็ติดข่าย
เฮ้ย จะลงเลยเหรอพ่อหนุ่ม
ถนนรั้วกว่า ถ้าได้นะ
สวดพี่วัด
ถ้าจะเอาจริงนะวัดตะกูอ่ะ
เบลเลอร์เลย
อืม แต่ฝั่งเนี้ยฝั่งทุ่งอะน้ำใส อืม มันล้อตี อืม ล้อตีได้อยู่
โดนแล้ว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  โดนแล้วครับโดนแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
โดนบ้างแล้ว
เดี๋ยวผมพูดเดียวแล้วสิ
อือ ตื้ออยู่ตั้งนาน
กัดอะไรกัดก็ดี
จะดี
ใหญ่บอ
สายสวยสายสวย
เบรกเบรก
บ่อยอยู่
คีบไหม
กระสูบ
คีบหรือยก ถ้ายกกั้นเดียวเลยนะ เก็บสายสั้นสั้นสั้นอีกสั้นอีกแล้วส่งชุดส่งสิ
ทุบไปไหนอะ
ชุดส่งขึ้นมาเออ
ชีพ
กั้นจะได้ไม่หัก ถ่ายรูปบอ
เอาหน่อยเอาหน่อย
กล้องมา
ว้าว หายสวยครับ
ในคลิปสิ
เห็นปะ กระสูบกัดกระดี่ <laughs> เยอะ
เอาคลิป
โอ้ย ตกใจครับไม่ได้วัดเลยโหดู ดูครับ พันอีก เฮ้ย มัวแต่เพลินๆครับ ไม่คิดมันจะกัดเลย ดูหลุด โอ้หลุดครับ ล้วงมันออกจาก ต้นกอไผ่ เดี๋ยว ไม่เต็มไม่เต็ม ลองเปลี่ยนเหยื่อตัวใหม่ดูนะครับ ตามออกมาจากต้นไม้ไผ่ต้นไผ่เนี่ยมันอยู่ มันอยู่ ต้นลมใต้นั้นนะ อุ้ย เดี๋ยวตี skipping เข้าไป โดนดิครับงานเนี้ยโดน โดนครับโดน สองต่อสองเด้ง กว่าจะโดน จะโดนแว้นนะครับ สกิปเข้าไปข้างใน นู่นครับ อย่า ไซส์ พอได้เล่นนะครับ เอออยู่พักใหญ่เลยครับ สกิปเข้าไปในรูนู้นนะครับรูต้นไผ่ นี่ ดูครับผม นะ ไซส์สวยอยู่พอได้เล่นเลยครับ แล้วก็เป็นเหยื่อยางครับเนี่ย เกี่ยวกับเบ็ด ตีดิดๆเข้าไปข้างใน ตอนแรกกัดไม่โดนครับเหยื่อตัวนั้นใหญ่ไปหน่อย ตัวนี้เหมาะมาก ปับก็ให้นะครับ ครับผม